สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาชมรถสิบล้อ สาม เอ็ม ครับ บอกขายนะครับตัวนี้ สิบล้อ สาม เอ็ม ตัวแท้ครับตัวนี้ สาม เอ็ม ตัวแท้ครับ สองสี่ศูนย์ สองร้อยสี่สิบแรงครับ มีระบบลากพ่วงเรียบร้อย ดำสามมิตรแท้ครับ มีระบบลากพ่วงครับดำสามมิตร เดี๋ยวมาชม รอชมกันเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บรอแป๊บ
เสียงเสียงเครื่องนิ่มดีเนาะ เสียงเครื่องนิ่มดีว่ะ โอ้คัสซี่งามครับ กระบะดำสามมิตรนะครับเนี่ย สองเท่า รถหางแท้
แน่
ปี
สี่ศูนย์
หางแท้ปีสี่ศูนย์ครับนี่
สี่เดิมๆเลยเด้อ
ลูกหมาก คัสซี่เดิมๆสวยงามครับ
ไปเลย
โอ้
หัวเป้างามครับล็อกหัวเป้า
เออนี่
เออเดิมๆเลย
เดิมๆเลยวะ
หัวเป้าเต็มสุดโต
นี่คือ จากหางแท้
โอเคครับ
โอ้ยสติกเกอร์คัสซี่ยังยังอยู่ตัวนี้ไหม งามครับงามคัสซี่ถือว่างามเลยล่ะ โอโอเคสิบสี่ ดำสามมิตรแท้ครับสโลสโลเดิมเนาะ
โอเค
สโลอินเตอร์เดิมเดิมเลย เอ๊ะสโลอินเตอร์ครับ สวยงาม สองเท่าครับสองเท่าแท้เลยครับ ตัวนี้สองเท่าแท้โรงงาน บ่มีการดัดแปลงครับ ตัวแท้มันเลยครับ โอ้คัสซี่งามเลยว่ะ นี่สภาพข้างในครับเดิมๆ
ไม่ ว่าอยู่ห้องไม่อยู่
เดี๋ยวตกแต่งให้ไหมครับข้างใน
เอาพี่พี่เลย
เอาวี ไอ พี เลย เดี๋ยวตกแต่งข้างในให้มัน เลี่ยมๆเลยครับ
เดี๋ยวเลย
อันนี้สภาพเดิมครับ
แอร์เอาแบบแอร์เย็นฉ่ำ
เอาแอร์เย็นยันไข่หมดแล้ว <laughs> เย็นยันไข่แล้วก็ว่า พาไปชมข้างหน้า เดี๋ยวถอยไปยกยกเบิ้งเครื่องเบิ้งคัสซี่ครับ
ยึดไม่ท้องบอกกันออกไป
เอาเอาเหล็กออกแน่น ไม่ไม่ไม่หนุน สาม เอ็ม แท้ด้วยครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจหารถ หกล้อเอ้ยหลังหารถสิบล้อ สาม สาม เอ็ม ห่างแท้ครับ ผู้ใดสนใจครับ สาม เอ็ม แท้ ตัวนี้ พร้อมใส่งานครับ ข้างในได้บุ วี ไอ พี ให้เลยครับ นี่ครับรถห่างแท้ครับรถห่างแท้ เอาตรงๆเลยถอยตรงๆกับพ่อ คัดซี่สวยงามครับ เอาเบิ้งยกดำครับยกดำเบิ้งสายไฟสายไฟ ถอยไปอีกสายไฟถอยไปอีก <laughs> โอ้ พอ มาเบิ้งครับยกดำให้เบิ้ง คักๆเลย ให้มันชัดเจนครับ ดำสามมิตรแท้เลยครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจครับราคาเบาๆครับราคาเบาๆนี่ ยกดำขึ้นบ่ต้องเร่งครับ บ่ต้องเร่ง นิ่มๆเลย พอแล้ว เนี่ยมาเบิ่ง อู้คัดซีงามครับคันนี้ เครื่องสองสี่ศูนย์ครับ สาม เอ็ม แท้ครับ คัดซี่เต็มๆเลยนี่ บูทสลักยังแจ่มอยู่ตัวนี้ไหม พื้นกระบะเล็ก
ไว้เลย
ยังโอเคเลยครับ
เทียบกับที่ดำงาม
คัดซี่เทียมคัดซี่ดำยังโอเคยังแจ๋วยังแจ่มเลย เบิ่งสภาพเลยครับ โอ้ โตแท้มันงามจังซี่เลยเนาะ
ครับ
โอ้คัดซี่แม่บ่มีบวมบ่มีหยังเลยว่ะ โอ้ผู้ใดสนใจครับนี่ด่วนๆเลย เป็น สาม เอ็ม โตแท้โรงงานเลยครับนี่ ดำสามมิตรพร้อม คัดซี่เนี่ย เบิ่งสติกเกอร์ยังยังเลย เกียร์ slow อินเตอร์แท้โรงงานครับ ลูกใหญ่ๆเลย
เครื่องเดิมเกียร์เดิม
เครื่องเดิมเกียร์เดิมสเปคโรงงานผู้ใด หาอยู่ครับ สาม เอ็ม แท้เด้อครับ สาม เอ็ม แท้ คัสซี่บ่มีบวมบ่มี นี่เลยคัสซี่งามแฮง
ยางคือว่าโอเคอยู่
เออยางโอเคนี่
ได้ได้
สวย ต้องโอเคก็โอเคเด้อล่ะ
มันจะได้กินกันสิ
อืม
นี่ครับ
สวยงามครับสวยงาม
มีระบบลากพ่วงว่า
มีระบบหลากพ่วงบ่ต้องไปโอ้ยหูสร้างแม่ยังจำๆอยู่เลย ผู้สลักยังจำเลย ไปสนใจครับด่วนๆเลย สาม เอ็ม แท้ครับ นี่กระบะ
เรียนงานอยู่
เออรถแลนงานอยู่ครับ สามมิตรแท้ หายากครับรถเดิมๆส่วนมากมีแต่รถแปลงเนาะ ผู้ใดสนใจครับ
รถจนว่า เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนยังไว้สั่นแล้ว
เออ
เอออันนี้ยังเดิมเลย
อันนี้เดิมครับระบบลากพ่วงใส่งานปกติครับนี่
งานได้ครับ
บ่ต้องไปเดินไหมครับ
ครับ
มีลูกมาสุบกึบเลย
เปลี่ยนเลย
สภาพสวยงามครับสวยงามผู้ใดเปิดราคาเท่าใดก็ครับ
ห้าแสนห้าครับ
ห้าแสนห้าต่อรอง
ต่อรอง
ห้าแสนห้าต่อรองได้ครับ สาม เอ็ม แท้รถห่าง ปีสี่ศูนย์
เครื่องนี้บนแค่ติดเครื่องไฟเสียว่ามีควันจังหน่อย
เออถอยเสียว่ามีควน ปั่นรถปั่นรถใส่แก๊ส
ใช้ ตอนรถใส่เกียร์ตำรวจใส่ปิ้ง
โอ้ยเด้อ เบิ่งถอยเสียไหม เดินเครื่องเดินนิ่มๆเลยเนาะ
มีควันหน่อย
เอออยู่หัวเบิ่งน่ะ
หัวกระเป๋านะครับหัวกระเป๋า
โอ้หัวเบาติ มีเนี่ยตกบ่หลังทึ่ง ไม่หัวโอ้ยยกผู้เดียวได้สบายเลยตัวนี้ โอ้เครื่อง แดงใจไวเลยครับ หกสูบ ตัวนี้เทอร์โบบ่
ว่ามัน สาม เอ็ม มันมีโบ สาม เอ็มแท้
โอ้
เอ็ม สิบสี่ มีเลขคัสซี่มา
นี่ครับ สาม เอ็ม แท้ เอ็ก เอ็ม สาม เอ็ม เอ็น แอล ดี หนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้า งวดต่อไป
เครื่อง เอ็ม สิบสี่
โอ้ แน่มาเห็นเนาะ เอ็ม สิบสี่
แท้มันนะ
ของแท้เลย ผู้ใดสนใจครับ นี่เบิ้ง ใส่ใส่เล่งเบิ้งเล่งเบิ้ง
นี่ไอ้ว่ามีควัน
มีควนมีไอ ว่ามีไอมีจาม โอ้ยเสียงไหม เดินนิ่มนี่เลยว่ะ หัวบ่ผุด้วยครับหัวบ่ผุ
ครับ
หัวยังดีครับหัวยังดี
อ่าการความร้อนสนวนยัง
เออฉนวนยังเดิมๆอยู่
คือเรา
โอ
วางครบว่าง
้ ครบครบครบครับอุปกรณ์ครบคุณ ผู้ใดสนใจครับนี่แอร์กับนี่
แอร์นี่ครับ
เดี๋ยวเดินให้แอร์เย็นเจี๊ยบ
ผมผ่าไปเลย
เออเอาแบบเย็นยันไข่ผมผ่าพร้อมเอา โอ้งามงามครับเครื่องดีเกียร์ดี เกียร์บ่มีหลุดมีหลอน ขาดไหม
ขาดไหม
บ่ต้องยานว่าขาดเหมือด
ครับ ดับนี่ยกเป็นอาทิตย์กับบ่ตก
อ้าว เออดำดำนี่บ่มีตก บ่มีการว่าลง
ครับ
อืมรุ่นนี้บ่แม่นออโต้ <laughs> อ่าใครสนใจครับ
เริ่มเผลอได้ไปยิงบางเลย
เออบางๆเลยโอ้
บาง
บางๆเลยนี่
บางบางบางเลย
เคาะปองๆเลย
บางบางคัก
โอ้สีเดิมโรงงานเลยนี่แหม
บางบางบางคักเลย
โอ้ใครสนใจครับด่วนๆเลยเด้อเอา โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นนะครับผู้ใดอยากได้รถบ้านรถมือสองสิบล้อหกล้อครับ ฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับนี่ครับ สาม เอ็ม แท้ครับหาสิบห้าเล่มทะเบียนพร้อม ห้าแสนห้าหมื่นบาทครับ ต่อรองได้อีก ฝากกดติดตามไว้ครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เสียงเครื่องนิ่มแห้งครับ โอ้ยคัดซี่อย่างงามเลยวะ สามมิตรแท้เดิมโรงงานเลยครับเนี่ย